การแสดงชุดขุนแผนเข้าห้องนางแก้วกิริยา การแสดงชุด ขุนแผนเข้าห้องนางแก้วกิริยา ขุนช้างขุนแผน วรรณคดีไทยยอดนิยมเรื่องหนึ่ง ด้วยเนื้อเรื่องที่สนุกสนานชวนติดตาม มีความไพเราะตามแบบฉบับของวรรณคดีไทย และยังเป็นวรรณคดีไทย ที่สะท้อนให้เห็นถึงภาพวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้ขุนแผนได้เข้าผิดห้องไปเจอนางแก้วกิริยาก่อน เมื่อเห็นความงามของนางแก้วกิริยาจึงได้คลายมนต์สะกดทำให้นางแก้วกิริยาตื่นขึ้นมาจากนิทรา จากนั้นก็โอ้โลมปฏิโลมจนกระทั่งนางแก้วกิริยาตกเป็นเมียคนที่สี่ของขุนแผน ผู้แสดง นายปฐวี ขันสุวรรณ์ ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ไพฑูรย์ เข้มแข็ง
เจ้าร่าง น้อยนอนนิ่งบนเตียงต่ำคมคำงามแฉลมแจ่ม ใส คิ้วข้างบางอ่อนอ่อนละไม รอยราย เรียบรับ ระดับ ดี ผมเปลือยเลื่อยประ ลงจนบา งอนปลาย เกษา ดูสมศรี ที่นอนน้อยน่านอน อ่อนดี มี หมอน ข้างคู่ประคอง ตน เองใจ มิชัยเจ้าวันทอง หรือพี่น้องนึกแนง แคลง ชะงน ท่วงทีก็มิใช่ เป็นคนจน เครื่องกินก็พิกล ดูผิด นัก หรือจะเป็นเมียน้อยไอ้คุณช้าง ใหญ่ไม่วางห้องชมให้สมศักดิ์ พิเคราะห์ดูหน้านวล ควรจะรัก ถ้าชายชม ก็จะชักให้นวล คาย คิด พลางทางแอบเข้าแนบน้อง ก่อนตะกองนึกชมอารมณ์ ไม้ เอ็นอิงพิงทับ แล้วขับพราย รายลมละลวยลงให้ลาน ใจ
ครั้ นั้น นางแก้วกิริยา นิทราระงับหลับมือ ไหล สะดุ้งตื่นฟื้นตัวก็ตกใจ เอ๊ะใครหนอหน้า อาจเนื้อสะจัน นึกจะใครร้องต้องอาคม ในอารมณ์ ระริกรัวกลัวพลัน ถอยถด ลดลง จากเตียงพลัน ดูคม สัน รูปทรงใช่สาย สาม แฝงหน้า นิ่งนึกอยู่ในฉาก ขยับปาก คิดคิด ก็เกรงขาม นิ่งอยู่ จะไม่รู้ซึ่งข้อความ แข็ง คืน อารมณ์ถาม ไปทันที มอม ค่า ดิฉันว่า อย่าว่าพอนี่ใครโล จึงได้ลง มาถึง นี่ ดูรูปร่างบางเอี่ยมสะอาดดี กิริยาพาทีใช่คน พาล
ครา นั้นขุนแผนแสนสนิท นิ่งคิดฟังเสียงสำเนียง หวาน แจ่มแจ้งกระจ่างเป็นกังวาน ตัวพี่คือทหารชาญณรงค์ พระผู้จอมจักรพานประธานนามชื่อขุนแผนแสนสงครามตาม ประสงค์ มหาเจ้าวันทองต้องจำนง ด้วยขุนช้าง พาลงมาแนบ นาง
ครานั้น นางแก้ว กิริยา
เสน่หา นิ่งเอินนึก เอยอ่างขนาง
มีขุนแผน แม่นใจ จึงไม่ พราง
แบบบาง น้อยน้อย เอยน่าเอ็นดู
แช่มแช่มชา ชา น่ารักใคร
เป็นไร นอวันทอง เอยจึงมีอยู่
เรื่องฤทธิ์ ประสิทธิ์ ประสาทครู
ขุนช้างสู่ แพ้พ่าย เอยไม่ไหว ตรม คิดแล้วจึงว่า ช่างาหัว มาลงกลัวลงห้อง ไม่เห็น สม แค้นนักที่มาลักมาลอบชม มายกยอให้นิยมเหมือนเยย กัน เต่าเตี้ยดอกอย่าต่อให้ตีนสูง มิใช่ยุงจะมายอมไม่เห็นขัน หิ่งห้อยหรือแข่งแสงพระจันทร์ อย่าปั้นน้ำให้ลง ตะลึง เงา ข้า ทาสี ดอกมี ชัยเจ้าวันทองดูแต่ ห้อง น้อยนอนเถิดนะ เจ้า มิใช่ที่ประสงค์ อย่าลงดาว ข้าเจ้าลูกท่านสุโขทัยบิดาต้องจำระยำยาก ขายฝากดิฉัน ให้ท่านใช้ เป็นเงิน15บิดาเอาไป ตัวฉัน ไซ ชื่อแก้วกิ ริยา เป็น ไทยอย่าเอาใจมาคบ ทาส ฉันไม่อาจเอื้อมนางเสมอ หน้า ที่โกรธแค้นแทนกันแต่ก่อนมา ก็แก้แค้นตามประสาผู้ เป็นนาย
อย่าว่า แต่ เจ้าอยากอยู่15ถึง5ช่างพี่ก็หามาช่วย ได้ บุญลังได้สร้างมาปางได้ เผอิญให้ จำเพาะพบ ประสบ นาง ว่า พลางทางแอบแนบชิด ปลื้มจิต อย่าสะเทินเมิน มังแก้ห่อเงินมอบแล้วปลอบนาง อย่าระคางเคืองใจ ให้ รันจวน
รักใช่ฉันจักไม่รักตอบ จะรักโลภกลัวผิด สักพัน ส่วน รักตัวกลัวอายเสียดายนวล สุดสงวน อยู่แล้ว อย่าวอน เลย
น้องเอ๋ย เอ๋ยเพราะน้อย เอิงเอิงเอิงเอ๋ยหรือถ้อยคำ เอิงเอิย หวานช่ำเอิงเอย จริงแล้ว เออ เออ เอยเจ้าแก้วเอ๋ย เจ้าเนื้อหอมเอยพร้อม ชื่น เอิงเอิงเอิงเอยดังอบเชย เอิงเอิงเอย เงยหน้า เงยมาจะว่า เออ เอย เอิงเอิงเอยไม่ อำพราง
ได้เชย ชิด จนสนิท อย่างนี้แล้ว ขอเชิญแก้วกิริยาเมตตา บ้าง พี่จะมอบเสน่ห์ไว้ ที่ในนาง อย่าระคังของแค้น ระคาย เคืองถ้าพี่ลวงน้องให้มองสัตว์ จงวิบัติเกิดเข็น ให้เป็น เรื่อง สารพัดวิชาสง่าเรื่อง แม่เนื้อเลือง ดังทองมาทาบ ทับ
ว่าพลางพลางเปลือง เครื่องขาดเอ่ยแควนพาดฉากลง เอ่ย ประจงจับ อุ้มนางวางตัก สะพักรับ เอ่ยทอดทับประทวยลง เอ่ย ด้วยทอนทอง